ก็สวัสดีให้ผม joker515 นะครับ อยู่กับเกม HoN นะผม วันนี้ก็เกมไวก็เลยเปิด rank ให้ดูก่อนนะครับ ด้านซ้ายเป็น พันเจ็ดร้อย ขึ้นไปนะฮะ ด้านขวานะครับเป็น พันหกร้อย ถึง พันแปดร้อย นะครับ ก็เกมไวก็ให้เปิดให้ดูว่า เอ้ยเกมนี้มันไม่ได้แบบ พันสาม พันสี่ นะ มันไม่ได้เจอหมู่ไม่ได้งานง่ายนะ มาดูว่าจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งครับผม มาก็เข้าสู่เกมนะครับ มาดูฝั่งฮีโร่ก่อนเลยนะครับ ฝ่ายเรามีเอ่อไวโซกันเลตซิเทอร์แรปโซดี้แล้วก็เบลเฟกอร์นะครับฝ่ายตรงข้ามมีแรมเพจด้วงแมนแมนอารักนาครับ แล้วก็แอคเคิร์ด ก็น่าจะเดินมาคลองเลย ดูจากฮีโร่ที่ draft มาเนี่ย ถ้าผมเป็นฝั่งตรงข้ามนะ ผมอาจจะไม่ได้มองว่าเขา เขาดันหรือมาเอาคองอ่ะ มันแบบครึ่งครึ่งอ่ะ มันมันมันครึ่งครึ่งต่อครึ่งอ่ะสำหรับ ในความคิดนะ เออ แต่ก็นั่นแหละ อ่ะหกสิบสี่สิบแล้วกัน ถ้าเจอเซตเนี้ยผมหกสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะคิดว่า อาจจะดันอะไรอย่างนี้ เออ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้แบบมา ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ได้มาดูที่คลองเลยนะ อ่ะ ก็จะมีการเลดนะครับ คอย อ่า nerf damage คองนะครับ damage คองเนี่ยเหลือแบบหกสิบกว่า แล้วก็มีแรปโซดี้นะครับ คอย heal นะครับ แล้วก็ซีเทอร์ ปักงูนะครับ คอยจ่าย damage แล้วก็ให้หมีของไวโซแทงนะครับ นะ ก็เอาตั้งแต่เวลหนึ่งเอาตั้งแต่คีย์ยังไม่เดินเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ ตีแบบเรื่อยๆนะ เออเรื่อยๆแบบไม่ไม่ไม่ได้แบบเสียเลือดเสียเนื้อมาก แต่ว่าก็ได้อยู่นะครับ คือนับเวลาถอยหลังเนี่ยยังแบบ ยังไม่ไม่ถึงวิที่ศูนย์เลยอะ เออ ดูดิ เรียบร้อยฮะศูนย์ศูนย์พอดีอะนับถอยหลังยังไม่ศูนย์ได้คองแล้วอะแล้วก็แบบ อ่าเอาของแบบสบายๆเลยครับเซนนี้ก็คือไม่มีใครแบบว่าใกล้ตายหรือแบบเสียเลือดเสียเนื้อมีไวโซเสียเลือดไปครึ่งหนึ่งนะ โอ้โหอ่ะและยังไงต่อครับ ได้คองไว้ก่อนนะครับ จะออทางเดียวหรือเปล่าหรือว่าไปแยกกันเวลหกค่อยรวมหรือยังไง มัน อย่างไงครับล่างสองครับล่างสองกลางสามนะฮะ อ่านึกว่าจะไปออกลางห้าครับแต่ว่าไม่ใช่นะ นะโอ้แผนไหนก็ไม่รู้ครับทิ้งบน แอคเคิร์กับแรมเพจฟรีนะกลางยัดไปสามตัว ยังไงฝั่งตรงข้ามจะมีใครไปช่วยอารักหน้าหรือเปล่า หรือโยกมาล่างต่อครับมาแผนไหนก็ไม่รู้ <laughs> ปกติเอาคองแล้วออินออินเลนใดเลนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ มาออนะ อ่ารู้สึกว่ามาล่างสี่ตัวครับตอนนี้ อ่าละแมนแมน โดนไปก่อนนะครับมา ก็มีคลิปจากเบเฟกอร์เพิ่มขึ้นมา อ่าแล้วโซดี้คอยฮิวนะครับ แล้วก็ซีเทอร์ก็ปังงูไปเรื่อยๆงูมีไหม ขำขำ อ่าเลนบนก็แน่นอนดึงคีปนะครับพยายามดึงคีปให้ป้อมบนแตกไวที่สุดจะได้มาช่วยเพื่อน แล้วเหมือนป้อมแรกนะครับจะ แตกไปแล้วนะ ตรงกลางเอ้าอ๋อมีของจะหมด แม่ไม่มีอะไรครับโทเค็นจะหมดแล้วดึงมาฮะโอ้โหดึงมาที่ไหนดึงไปครับแล้วยังไง ไซตามะอุ้ยทำไมผ้าคลุมมันเป็นอย่างนั้นวะทำไมเท่อุ้ยกระตุกกระตุกเอ้ยโอ้โหตายครับผมเรียบร้อย ยังไงไปไหนดีแล้วพอได้ล่างก็ไปบนต่อนะครับไม่ไม่ได้ย้ำป้อมสอง มันอ่ามีผ้าคลุมมันสะสม เซตวันพันแมนครบหรือเปล่าวะใช่ไหม ปกติมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ ปกติไม่มีผ้าคลุมไม่ใช่เหรอหรือมีวะ <laughs> จำไม่ได้ โอเคครับช่างมานะมาบนนะผม ก็ดันต่อไม่มีอะไร อ่ะฝั่งตรงข้ามก็น่าจะรอเดฟในทีเดียวที่เหลือก็ไปชิวๆถ้ามาออสู้น่าจะสู้ยากแล้วก็ อ่าเขาทางนี้เอามาดันโดยเฉพาะ อ่าแล้วโอ้โหโดนเนี่ยครับกันเลดตรงกลางครับผม โดนแก๊งสามตัว อ่างานนี้อาจจะไม่ง่ายนะ <laughs> ไม่ง่าย เออ ไปไหนต่อกลางต่อโอเคปะ กลางก็กลาง อ่าแครี่ก็ฝ่ายตรงข้ามพยายาม ฟาร์มอยู่นะฟาร์มเอาเอาเอาของเอาเวลไปก่อน ขอให้แบบ เดฟในทีเดียว อ่าป้อมกลางครับ ก็ยังไม่มีใครกลับมาเดฟน่าจะคุยกันแล้วว่าเอ้ยเดฟในเพื่อนที่เหลือเราก็ อ่าเอาคีปเอาเวลเอาเอาเงินแล้วก็เอาป้อมคืนนะครับ ก็ปล่อยมันไปก่อน ไปเดฟตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ไหว เรียบร้อยครับผม ป้อมกลาง อ่าแล้วย้ำกลางต่อครับ มาซีเทอร์ก็ปางูอุ้ย กันเลดดึงมาไม่โดน อ่ามีแอร์เคิร์กอาลังหน้าเดฟอยู่ แล้วฝั่งตรงข้ามไม่มี เอ่อตัว skill หมู่เลยเนี่ยซวยเลยทีนี้ <laughs> ไม่ ไม่มีตัวหมู่เลย เรียบร้อยครับโอ้โห เอาละครับป้อมสองมาแล้วครับแล้วยังไงมีประเด็นแล้วตรงนี้อาลังหน้า ทีเดียวโอ้โหเวฟกอระเบิดนะครับเก็บลังหน้าไปได้แล้วยังไงครับแอร์เคิร์ดโอ้โห ฝั่งนี้เวลหกแล้วครับ ออกอะไรกันต่อนะ ก็ยังไม่มีอะไรกันครับของมีแต่แบบเริ่มต้นจิบาทะ เบฟกอเป็นรองเท้ากรอนะครับ เฮ้ยไหนแล้วแมนแมน เอายังเอาต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว ฟอร์มนายแล้วโอ้โหยังไม่หกไงอีกนิดนึงห้าห้ากว่านะสี่ห้าเอาแล้วครับ เบฟกออ้วกใส่ก่อนนะครับแล้วยังไงแรมเพจอุ้ยเมียเคิร์ดโลฮิวช่วยครับลักหน้าไล่ตีลับสดี้อยู่แล้วโอ้โหแมนแมนกาวครับโอ้โหมีตายเหมือนกันแต่เบฟกอครับเก็บลักหน้าไปได้ครับแล้วโอ้โหไวโซก็ตายตาม แล้วยังไงเบฟกอ ไล่แรมเพจอยู่นะครับ ทีเดียวโอเคเก็บแรมเพจไปได้ครับแล้วตรงนี้ซีเทอร์ โอ้โหว้าแล้วมา สามหนึ่งไม่ถือว่าลุม อันตีร้อยเก้าวิแมนแมนไปไหน ได้ไหม โดนดวงรถก่อด้วยครับ หลังหน้าตีอันตีอันตีระเบิดบึ้มโอ้โห ได้มาหนึ่ง แล้วใครมาแล้วโซดี้ แล้วโซดี้กับไวโซมาต่อครับกาเลตดึงมาโอ้หลังหน้าไปหกแล้วครับ ไปไหนโอ้โหอันตีพอดี แหม่เคิร์ดครับอันตีตอนกันเลตสวนพอดีครับ แล้วไล่ต่อครับวิ่งเข้าป้อมกันเลตมีรูแยกล่าง นี่ครับโอ้โหไม่รอดอยู่ดี มา แรมเพจโดนล็อกก็ แรมเพจล็อกก็อุ้ยไม่ต่อครับ แล้วมาที่ ตรงกลางต่อ ด้วงโดดมาตัน แมนแมนกาวไป เฮ้ยอ้าวแล้วแรมเพจไปล้วงหลังครับแล้วเบเฟกอมาแล้ว อ่าแล้วดีหิวอยู่ครับ ไม่ง่ายไม่ง่าย เอาแล้ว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  อ่า ขึ้นไม่ง่ายนะครับอย่างที่บอกมันอาจจะไม่ได้แบบ ดันจ่าหรือเปล่า อ่าได้อยู่ได้อยู่ป้อมนอกน่าจะได้อยู่ เรียบร้อยครับป้อมนอกแตกครับแล้วแรมเพจล็อกมาชนครับแล้ว แรมเพจโอ้โหเสร็จไวโซครับดวงโดดมาตันครับ แล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหนัวกันแมนแมนก้าวไป แต่ซีหิวให้อยู่ครับไวโซจะตรุยครับผม ดวงรอล้วงอยู่เหมือนกัน มา แอร์เคิร์ดมี ulti ครับเปิด ulti แช่ไปเลย อ่ะหลังหน้าว่าไงแล้วโอ้โหเวฟไฟกอระเบิดอย่างแรงอ่ะเรียบร้อยครับซีเทอร์เก็บไปสอง อ่า <laughs> โอ้โหเป็นไง โอ้แล้วงูท่วมเลย โอ้เรียบร้อยครับมาแลกกลาง เจ็ดนาที โอ้โห ทั้งงูนะครับทั้งลูกน้องเบลเฟกอร์ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ถ้ามีอ่า Keeper of the Forest สักตัวหนึ่งก็ creep ท่วม เอานะครับเบลเฟกอร์ก็ แทง creep ไปนะครับให้เพื่อนเอาป้อม แหมนึกว่าจะแบบไม่ได้ก็ได้อยู่นะ <laughs> โอเคครับมาต่อ เอาไงดี เอาไง <laughs> ต้องบวกต้องบวกนะทางเลือกไม่มีครับไม่แมน ไม่แมนโดนแล้วอุ้ย ยังยังรอดอยู่ครับยังรอดอยู่อ้าวด้วงรถก่อไปก่อนนะครับ โอ้โหแล้วงูแม่งอย่างเยอะ มา อ่าแรมเพจตุยไปแล้ว เบรกไฟกอครับเรียกลูกน้องมาแล้ว มาพยายามช่วยกันตอดป้อมอยู่นะครับ เรียบร้อยครับป้อมแตกครับเป็นเรื่อง อาลังหน้าครับอานะครับอาลังหน้า ปาแมงมุมใส่เบเฟกอครับโอ้โหแล้วเจอเบเฟกออ้วกสวน แล้วยังไงโอ้โหด้วงตันโดนหมดสามโดนสี่แล้วเพนล็อกมาชนเบเฟกอครับ ยังไม่มีใครตุย อ่ะงูก็ตอดบ้านอยู่อุ้ยโอ้โหเบเฟกอระเบิดที่เดียวเก็บลังหน้าไม่ได้แล้วยังไงฮะ เอาบาแรกดีกว่า เรียบร้อยครับผมสองทาง ไปข้างล่างเหลือเหลือข้างล่างยังป้อมสองเว้ย เก้านาทีสองทาง เก้านาทีสองทางครับมันยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่เว้ย โอ้โห เอาแล้ว แต่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ให้ได้วาสุดท้าย คือแบบมันมันมันเลือกฮีโร่มาไม่ได้เลือก carry มามาเยอะนะมันก็สองสามตัวทั่วไปนะครับแต่ประเด็นมันไม่มีมันไม่มีตัวเคลียร์ creep หรือตัว skill หมู่เลยอะแบบ ตัวเวทอะเออถ้ามีตัวเวท skill หมู่สักตัวหนึ่งก็ อาจจะช่วยได้เยอะนะครับแบบว่าอีโรเนียอะไรเงี้ยเออ แรมเพจนี่ skill ตัวเดียวนะอารักหน้าก็ skill ตัวเดียวนะครับตันด้วงก็หมู่นะ รถก่อก็ยังไม่มีคาราฟ้าก็รถทีละตัวแมนแมนก็เกาหมู่อยู่ แอร์เคอร์ก็มีฮิวนิดหน่อยนะ คือส่วนมากจะเป็น ตัวตัว ตัว skill เป็นตัว อันนั้นรักหน้ากับแรมเพจนี้แบบ แค่ตัวเดียวอะใช่ไหม เออมันมันก็เลยแบบไม่มีตัวหมู่ ก็เดฟยากนิดนึง โอ้โหแล้ววายโซจอกรอนะครับ มาดูของทางดันนะครับนี่ซีเทอร์เป็นรถเกาะแน่นอนมีโล่ฮิวนะครับมีจอกเกราะมีดูนหมู่ อ่าละครับบาร์สุดท้ายนะฮะสิบนาที จากคอนก็ไม่ได้ยังไม่สิบห้านาที สู้เออสู้ต่อครับการเล่นอันตีมาแล้วล้างหน้าไปมุมกัดอุ้ย มีฮิว แล้วซีเอนตีอยู่นะครับ แมทแมนได้กาวครับ เอ้ยเอ้ยวอนี้ได้ลุ้นได้ลุ้นโอ้โหตายก่อนนะแมทแมนเสร็จไวโซครับเบฟกอระเบิดไปแล้วยังไงด้วง โอ้โห ตุยไปสาแล้วแล้วแหลมเพจโอ้โหเหลือตัวเดียวครับแอร์เคิร์ด แอร์เคิร์ดโอ้โหแล้วหมดห้าตัวละเรียบร้อยครับ จี จี แต่คอนไม่ได้ โอ้สิบนาทีสามทางนะ สิบเอ็ดนาทีสิบเอ็ดวินาทีนะฮะ สามทางครับสามบาร์ โอ้โห รับมือไม่ถูกเลยมันไวเกิน เรียบร้อยครับคอนก็ไม่ได้นะครับแต่ฝั่งตรงข้ามยังยังไม่ถอดใจนะก็คือยังสู้อยู่เนี่ยยังยัง ยังเล่นอยู่นะ แต่น่าจะถอดไปแล้วล่ะสิบโอ้สิบนาทีสามทางเหนื่อยบอกเลยโคตรเหนื่อยครับเคลียร์คีปก็เหนื่อยแล้ว เออสองทางยังว่าไป ว่ามีการสวนขึ้นมาครับเรียบร้อยครับผมได้อยู่ แต่เอายังไง อ่าก็ ไม่มีอะไรดูงูเดี๋ยวโอ้โห งูเต็ม ไปไปไล่คลิปบนไหมเอาคลิปบนลึกป้อมจะแตกอะนะ อ่าค่อยๆตอดป้อมไปครับ ไฟโซนี่จอกอเวลสามนะฮะ
Bitter, but I like it.
อืม ไปดันเรื่อยๆแต่รอคีปสามทางมามาไอ้คีปสามทางเนี่ย นี่เอาไปไปกอ พวกใส่ก่อนนะครับ อันตีระเบิดบึ้มไม่อ่ะ อูแอร์เคยจะตุยแอร์เคิร์ดแอร์เคิร์ดมีอันตีครับแต่ว่าไม่มีใครตีฮะอ้าวเรียบร้อยครับอันตีหมดเสร็จเบลเฟกอ อ่ะแล้ว น่าจะไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับน่าจะไม่ให้คอนนะเออให้แพ้แพ้ไปเลย นะไม่ได้ไม่อยากไม่ได้ไม่คอนนะแต่ว่าคอนไม่ได้ <laughs> อย่าไม่สิบห้านาทีนะสิบสามนาทีเท่านั้นเองนะครับ สิบสามนาที สิบสามนาที จี จี อ่าเร็วอย่าให้อย่าให้ถึงสิบห้าอย่าให้มันคอนอย่าให้มัน โอ้และ จบเกมครับ จบที่สิบสามนาทีนิดๆนะครับผมเกมนี้โอ้โหไปเกมไว โอเคก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย